เดินไปหมายเลขหนึ่ง บ้าเกิดอย่างนั้น ได้ก็ได้บ่ได้กับกลับบ้านเตะผมรับ เนาะ อ้าวปีเลี้ยงเอ้ยปีตั้มสวัสดีครับโอ้ยปีเลี้ยงนางงามหมายเลขหนึ่ง นี่ เพียงฟ้า อันนี้ปีตั้มแต่งหน้าทำผมชุดหมดเลย นี่คือหมายเลขหนึ่ง สุภานันท์พรหมบุตรมอบหัวใจได้ดวงละห้าสิบบาทซื้อเลยที่ท่านปลัด ซื้อเลยครับผมท่านปลัดขายอยู่หั่นแล้วดวงละห้าสิบบาทคะแนนห้าคะแนน นี่คือหมายเลขหนึ่ง แม่พลอยอบตตุ่มนาวส่งเข้าประกวด ก็เดินไปนี่แล้วกัน ไปตั้งเก้าให้ไหนไม่เออยืนตอนนี้ก่อนใครอยากมอบหัวใจรอบแรกมอบได้เลย มา นี่คือหมายเลขหนึ่ง